สวัสดีค่ะ ลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ ก่อนอื่นได้เลยปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามการรีวิวคลิปรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลายๆคนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอเจ้า Next Gen Ranger กันแล้วนะคะปุ้ยบอกเลยว่าวันที่ 23 มีนาคมนี้ค่ะ ลูกค้าจะได้เห็นตัวเป็นๆนะคะของเขามาที่งาน Motor Expo 2022 ที่ Impact เมืองทองธานีกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คลิปพิเศษวันนี้ค่ะปุ้ยก็จะมีเทคโนโลยีนะคะแล้วก็รวมถึงรายละเอียด แล้วก็รุ่นย่อยทั้ง 2 รุ่นนะคะสำหรับรถ Next Gen Ranger ล็อตแรกที่จะเปิดให้จองกันที่งาน Motor Expo กันค่ะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้ได้เลย
เป็นที่แน่นอนกันแล้วนะคะว่าวันที่ 23 มีนาคมนะคะในงาน Motor Expo 2022 นะคะเราจะได้พบกับ Next Gen Ranger ทั้ง 2 รุ่นกันค่ะที่เปิดตัวพร้อมให้รับจองกันแล้วนะคะซึ่งใน 2 รุ่นแรกที่เราจะเปิดตัวนั้นก็คือในรุ่นของ Next Gen Ranger รุ่น Sport ค่ะและ Next Gen Ranger Wildtrak นะคะซึ่งใน 2 รุ่นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 7 รุ่นย่อยด้วยกันนะคะมาในส่วนของตัว Next Gen Ranger Sport กันก่อนนะคะในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็น 3 รุ่นย่อยด้วยกัน ด้วยรุ่นแรกที่ Sport DBL SR 6MT นะคะ และเป็นรุ่น Sport DBL SR 6AT และในตัวของ Sport DBL SR 4x4 6AT นั่นเองค่ะ ตัวรุ่นสปอร์ตนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร เป็น Single Turbo ค่ะ หรือว่าเป็นเทอร์โบแปรผันนั่นเองนะคะ ในตัวนี้เนี่ยค่ะเขาจะให้แรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ มาทั้งระบบเกียร์ธรรมดาและระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดค่ะ ในส่วนของตัวถังนะคะของตัว Next Gen Ranger Sport นะคะ ความยาวของตัวถังรถจะมีความยาวอยู่ที่ 5,370 มิลลิเมตร ความกว้างที่ 1,918 มิลลิเมตร ความสูงที่ 1,884 มิลลิเมตร และฐานล้อที่ 3,270 มิลลิเมตร ในส่วนของระยะต่ำสุดจากพื้นจะอยู่ที่ 335 มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของกระบะในตัวรุ่น Next Gen Ranger Sport ตัวนี้นะคะ เขาเป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานโดยตรงเลยนะคะ โดยกระบะท้ายของเขาเนี่ยจะมีความลึกถึง 529 มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ และมีความกว้างที่ 1,233 มิลลิเมตรเลยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ทำให้รถ Next Gen Ranger Sport นะคะ สามารถบรรทุกของท้ายกระบะได้มากที่สุดในคลาสเลยค่ะ ซึ่งในตัวของกระบะเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานนะคะ สามารถใส่พาเลทได้ 1 ต่อ 20 ส่วนเลย และยังมีช่องที่ใส่ขั้นสัมภาระนะคะ ในส่วนของบันไดเหยียบข้างกระบะท้าย แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นปูขอบกระบะตัวนี้ค่ะ จะสามารถยึด roll bar นะคะ แล้วก็ ยึดที่เก็บของได้ทั้งหมด 6 จุดนะคะ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยออกแบบมาเพื่อสามารถทำงานได้เลยนะ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการทำงานเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีในตัวของช่องต่อไฟ 230 โวลต์หรือ 400 วัตต์ด้วยค่ะ ที่ตัวนี้เป็น Inverter on board เลยนะคะ สามารถเสียบปลั๊กที่รองรับแบบ Universal ได้แปลงไฟได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวจุดยึดแพลตฟอร์มบนหลังคาเนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึง 350 กิโลกรัมนะคะ ในขณะที่รถจอดสนิท และถ้ารถขับเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ไม่เกิน 100 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ในตัวของจุดเด่นในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ตัวนี้หลักๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เทอร์โบแปรผันนะคะ ที่ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าและโหมดเลือกการขับขี่ทั้ง 4x2 แล้วก็โหมด TMS นะคะ ใน 4x4 ค่ะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับล้ออลลอย 18 นิ้วนะคะ และที่สำคัญก็จะมีไฟหน้า LED Projector พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ LED นะคะ รูปตัว C มาให้ด้วยค่ะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ บันไดเหยียบข้างกระบะท้ายเนี่ยยังมีให้ครบเลยนะคะ และในส่วนของพื้นปูขอบกระบะค่ะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เขาจะมีในตัวของหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะ พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางหรูหราและมีสไตล์ที่เป็นสปอร์ตมากๆเลย ตัวนี้จะมีมาพร้อมกับเบาะหนังที่ปักโลโก้สปอร์ตด้วยนะคะ ระบบแอร์ที่แยกอิสระซ้ายขวารวมถึงแอร์หลังก็มาแล้วด้วยนะคะ และก็หน้าจอค่ะ ที่เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Sync 4 ค่ะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เป็นภาษาไทยใช้ได้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สาย และก็ช่องเสียบ USB ที่กระจกสองหลัง ซึ่งตัวนี้จะให้ความสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่ใช้งานการติดตั้งกล้องหน้ารถ และลำโพงทั้งหมด 6 ตัว ระบบความปลอดภัยยังเพิ่มในตัวของระบบเสริมแรงเบรก BA เข้ามาให้ด้วยค่ะ และในตัวของถุงลมนิรภัยจะมีทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของการการันตีในรถยนต์ตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ Ford ยังเพิ่มในตัวของวารันตีที่ 5 ปี 150,000 กิโลเมตรเลยนะคะ ซึ่งตัว warranty ตัวนี้เนี่ยเราใช้คำนิยามว่า bumper to bumper นั่นหมายถึงว่าเราจะ cover ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยได้มากขึ้น ครอบคลุมในตัวรถนะคะ ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถเลย นั่นหมายความว่าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะคะ Ford รองรับในส่วนของตัวรถกระบะที่มีความหรูหรา ความชาญฉลาดแล้วก็ยังมีในส่วนของการรับประกันที่ยืนยันและมั่นใจแน่นอนค่ะว่าเราพัฒนาแบบเต็มรูปแบบจริงๆเลยค่ะ มากันที่ในรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่จะเปิดตัวนั่นก็คือรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ ในตัวของ Wildtrak เนี่ยจะแบ่งเป็น 4 รุ่นย่อยด้วยกัน นั่นคือตัว DBL SR 6 MT และก็ DBL SR 6 AT ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ เป็นเทอร์โบแปรผันนะคะ เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เช่นเดียวกันกับในตัวของสปอร์ต และในส่วนของรุ่นย่อยอีก 2 รุ่นก็คือในตัวของ Bi-Turbo นะคะ ก็จะเป็น Wildtrak Bi-Turbo DBL SR 4x2 ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะคะ และในรุ่นของ Wildtrak Bi-Turbo 4x4 ที่จะมาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีดเช่นกันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ Bi-Turbo เนี่ย เขาจะมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร ที่เป็นเทอร์โบคู่นะคะ ให้แรงม้าที่ 210 แรงม้านะคะ และแรงบิดที่ 580 นิวตันเมตรเลยค่ะ ในส่วนของระบบเกียร์นะคะ มาทั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ และระบบเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด และระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด ในรุ่นของ Bi-Turbo เช่นกันค่ะ ในตัวของไฟหน้านะคะ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์นะคะ และก็ในตัวของโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับในเรื่องของการขับขี่ได้ทั้งตัว 4x2 และระบบ TMS นะคะ ในตัว 4x4 ค่ะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็จะมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อ และในตัวของ 4x4 ที่เป็น Bi-Turbo นะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix LED ค่ะ แล้วก็บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะนะคะ พร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงและที่สำคัญค่ะ ในตัว Bi-Turbo เนี่ย เขาทำงานควบคู่กับระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีในภายในของตัว Wildtrak ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว และพวงมาลัยที่ปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางด้วยกันนะคะ ในส่วนของภายในเนี่ยหรูหราแล้วก็มีสไตล์อีกแล้วนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ที่ปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางด้วยกัน นอกจากนั้นเองยังเป็นเบาะหนังแล้วก็หนังสังเคราะห์ในเฉพาะรูปแบบของ Wildtrak ด้วยนะคะ ในส่วนของช่องต่อไฟค่ะ ก็จะมีช่องต่อไฟ 230 โวลต์นะคะ หรือ 400 วัตต์ภายในรถ และในตัวของแท่นชาร์จแบบไร้สายและช่องต่อ USB แบบ Type C ทั้งหน้าและหลังด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ภายในห้องโดยสารก็ยังถูกปรับปรุงใหม่ ให้มีในส่วนของที่วางแก้วนะคะ แล้วก็สิ่งของอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียว ด้านหลังก็ยังมีช่องต่อไฟเพิ่มเติมให้อีกด้วยแล้วนะคะ และในตัวของหน้าจอของเขาค่ะ ไม่พูดไม่ได้เลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วเลยนะคะ เรียกว่าเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แบบ iPad เลยก็ได้นะคะ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการแบบ Sync 4 ค่ะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay Android Auto สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ด้วยแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เรายังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ford Pass Connect ค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อคุณเข้ากับตัวรถของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะสามารถเชื่อมต่อตัวคุณเข้ากับตัวรถ และสามารถสั่งการเปิดปิดรถได้จากระยะไกล ข้ามจังหวัดข้ามประเทศ Ford เคลมว่าทำได้แน่นอนนะคะ หรือว่าจะสั่งเปิดปิดแอร์หรือสตาร์ทเครื่องยนต์อัตโนมัติก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะอยู่ในตัว Wildtrak ทั้งหมดเลย รวมถึงระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบการเตือนชนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ในตัวของตัว Adaptive แบบ Stop and Go เลยนะคะ แล้วก็ในตัวระบบ ป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็ระบบช่วยหักพวงมาลัย และที่สำคัญตัวนี้จะมีในตัวของระบบตรวจจับจุดบอดพร้อมตรวจจับขณะออกจากโซนจอดด้วยค่ะ ในตัวของการเตือนการไถลออกนอกเลน และการช่วยควบคุมรถในเลนตัวนี้สามารถตรวจจับมากกว่าเส้นถนนนะคะ ตัวนี้จับได้แม้กระทั่งพื้นหญ้าคันนา หรือฟุตบาทก็ได้ก็สามารถทำได้นะคะ และนี่คือเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะมาในรุ่น Wildtrak ค่ะ ในส่วนของระบบสเปคแยกย่อยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาพูดกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่คือส่วนคร่าวๆก่อนในส่วนของราคายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ เดี๋ยวเปิดเผยได้เมื่อไหร่ปุ้ยจะรีบแจ้งในคลิปทันทีเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้ไปทำให้รถ Next Gen Ranger น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไหม ถ้าสนใจนะคะเราไปเจอกันที่งาน Motor Expo 2022 ที่ Impact เมืองทองธานี ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ พบกับปุ้ยได้ภายในงานนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้างานนะ อยากได้บัตรฟรีนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจัดส่งบัตรให้ หรือถ้าไปถึงงานแล้วนะคะ โทรหาปุ้ยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะอัปเดตให้อีกทีนึงเนาะว่าปุ้ยเข้างานวันไหนบ้างนะคะ รับรองว่าเจอกันแน่นอนที่งาน Motor Expo 2022 ที่ Impact เมืองทองธานี ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ในส่วนของการเข้างานค่ะ จะมีกติกาในเรื่องของการตรวจ ATK นะคะ หรือว่าผลฉีดวัคซีนยังไงลูกค้าเตรียมตัวให้พร้อมกันเอาไว้ด้วยค่ะ รับรองว่าลูกค้าจะต้องตื่นเต้นกับรถ Next Gen Ranger ที่จะมาโชว์ที่งาน รับรองว่าเห็นตัวเป็นๆแล้วนะคะ เท่มากๆที่สำคัญเป็นรถกระบะที่ชาญฉลาด แล้วก็ล้ำสมัยมากๆเลยด้วยนะคะ หลายๆคนที่รอเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่ากับการรอแน่นอนค่ะ